โอเคนะครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีซาวีดาทุกผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันนะครับวันนี้ก็จะมาแจกสคริปต์ map Fisch อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับสคริปต์ตัวนี้ก็จะเป็นสคริปต์เมนูภาษาไทยนั่นเองนะครับนี่นะครับผมหน้าต่างสคริปต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะเป็นภาษาไทยแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเครดิตผู้ทำก็สามารถไปเข้า Discord เขาได้นะครับผมเมนูทั่วไปนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการ auto ตกปลาอัตโนมัตินะครับท่านผู้ชมมันเป็นภาษาไทยแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมก็ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนะครับท่านผู้ชมสามารถไปอ่านได้เลยนะว่าแต่ละเมนูฟังก์ชันเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับเมนูต่อมานะครับก็จะเป็นเมนูเบ็ดนะครับอันนี้ก็สามารถทำเบ็ดผีแล้วก็เบ็ดอิดได้แบบอัตโนมัติเลยนะครับนี่นะมันก็จะมีให้วาร์ปไปยันจุดต่างๆแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีเบ็ดไหนนะครับท่านผู้ชมสามารถไปทำได้เลยนะครับผมเมนูต่อมาก็จะเป็นทางด้านของไอเทมนะครับตัวนี้สามารถเลือกซื้อของได้อัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเบ็ดต่างๆนะครับไอเทมต่างๆนะครับแล้วก็จะมี location นะครับสามารถวาร์ปไปยันโซนต่างๆได้นะครับแบบนี้เลยนะมันก็จะมีแบบเป็นเกาะใหม่ๆเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับในส่วนของวิธีการ auto ตกปลาเนี่ยง่ายมากๆให้ท่านผู้ชมไปที่เมนูทั่วไปแล้วก็เปิด auto ตกปลาได้เลยนะครับเพียงแค่นี้นะครับมันก็จะทำการตกปลาให้เราอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับความไวในการตกปลาของสคริปต์ตัวนี้นะครับบอกเลยนะว่าไวมากๆนะครับแล้วก็ลื่นด้วยนะครับผมสำหรับใครนะครับที่สนใจสคริปต์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับท่านผู้ชมสามารถเข้าลิงก์ไปเอาสคริปต์มาเล่นกันได้เลยนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ